สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เช้านี้เรานะคะ กว่าจะซักผ้าเสร็จอะไรเสร็จนะคะทำงานบ้านเสร็จมาทำ บำรุงผิวหน้ากันเลยดีกว่านะคะ แกะใหม่เลยทุกคน เพราะว่าเราย้ายที่อยู่ใหม่แล้วก็สินค้าเรา หมดด้วยไม่ได้สต็อกของด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็สต็อกมาแล้วนะคะ เผื่อมีใครที่แบบว่า อยู่ใกล้ๆแล้วเขานัดรับเราจะได้ส่งให้ได้เลย หรือบางทีเราว่างเราก็จะออกไปส่งให้ แต่ส่วนมากนะคะ เวลาขายน่ะจะสะดวกให้แม่ทีมส่งให้นะคะ เป็นคนชอบอะไรที่แบบว่าสบายๆนะคะกำไรเท่าไหร่ไม่เกี่ยงนะคะ แต่มีความสุขทุกครั้งที่ได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ทุกคนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเซรั่มนะคะ ใช้เองนะทุกคนซึมง่ายนะคะ ซึมง่ายใช้ดีมากๆเซรั่มของลาโมน่าของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวรอ แชร์สักครู่นะคะ ว่าจะมีใครเอ่ยว่างไหมว่างไหมนะคะ ถ้าใครว่างก็เข้ามาคุยกันได้นะ มาคุยมาทักทายกันได้นะจ๊ะมาเม้นคุยกันได้นะ ใครที่มีปัญหานะคะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำใบหน้าแห้งนะคะ แต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ หน้าไม่เรียบเนียนนะคะ ทาอะไรแล้วแบบเหมือนหน้ามันเป็นขุย หน้ามันแบบว่า ไม่ใส หน้าโทรมนะคะ อันนี้แกะเลยนะคะ สดๆร้อนๆนะคะ ของมาเมื่อวาน อันที่จริงนะสั่งไปนานแล้ว สวัสดีค่ะคุณระดา อันที่จริงสั่งของไป หลายวันแล้ว แต่ทีนี้ของมาส่งไปที่อยู่เดิมนะคะ เกิดจากการผิดพลาดของขนส่ง เพราะว่าเราอยู่ที่นั่นนานนะคะ อยู่ที่นั่นเป็นปี เขาก็คิดว่าเราไปอยู่ที่นั่น <laughs> ไม่เป็นไรเนาะมาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ ใครอยากหน้าสวยหน้าใสนะคะ ทักได้ถามได้นะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ หลายๆคนนะไม่กล้าเปิดใจลองเนาะสินค้าอะไรก็แล้วแต่คนเรามันถูกจริตกับหลายๆครีมไม่เหมือนกันค่ะทุกคน บางคน ถูกจริตกับสินค้าราคาหลักพัน หลักหมื่นเนาะแล้วแต่นะคะ อันนี้มาเอาใจวัยรุ่นนะ <laughs> มาเอาใจทุกคนนะคะที่แบบว่าราคาเบาๆนะคะ ปกติแล้วเนาะ หนึ่งขวดนี้590แต่ขาย290นะคะ ถ้า2ขวดนะคะ ราคาจะลดลงอีกเนาะถ้าเซรั่ม2ขวดนะคะ ซื้อเยอะก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ2ชิ้นขึ้นไปส่งฟรีเนาะ เดี๋ยวนะ เราก็เปิดพัดลม2ตัวเสียงพัดลมจะดังไปไหมทุกคน อันนี้นะคะ20มิลลิลิตร20 ml ก็ใช้ได้เกือบเดือนแล้วแต่เราอะทุกคน แล้วแต่เราคือหยดลงไปแล้วมันซึมไวชอบตรงนี้แหละกลิ่นก็ธรรมชาตินะคะนี่ อย่างนี้เลย เราหยดลงไปอย่างนี้เลย เซรั่มของลาโมน่าค่ะ เดี๋ยวดูกันเลยนะ อันนี้ก็เป็นคนที่แบบว่า สวัสดีน้องบุญหื่นของเรานะคะ ปกตินะคะ หน้าน่ะขาวอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราไปตากแดดแล้วหน้าเราก็เลยเป็นฝ้า เราก็เลยต้องใช้ แต่ใช้อันนี้แล้วมันจางลงเยอะ ไม่ได้ฝ้าอย่างเดียวนะ หน้าเป็นสิวดูในรูปได้เลยนะคะ ใช้ไปสองชุดแล้วนะคะ นี่คือชุดที่ 3 ชุดที่ 3 เปิดกล่องใหม่นะคะ Morning ค่ะ love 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 คนงาม เฮงเฮงปังปังนะเห็นไหม ทาแป๊บเดียวซึมเร็วค่ะ ซึมเร็วนะ ไม่อยากแก่ไม่อยากเหี่ยวย่นนะคะ ก็ทาลงไปนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นเซรั่มตัวนี้นะคะ อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวแม้ผิวแพ้ง่าย ปกติจะเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆ ใช้มาหลายตัวก็ไม่หายนะคะ อันนี้เป็นสิวฮอร์โมนนะคะ เป็นสิวฮอร์โมนเวลาเป็นเมนเนาะ มันจะชอบขึ้น เมื่อก่อนจะขึ้นเยอะ ขึ้นเยอะแบบในรูปเลย เป็นเมนทีเต็มเลยค่ะ แต่พอมาใช้ตัวนี้นะคะ มาใช้ลาโมน่าชุดนี้แล้ว เลิกใช้ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ราคาหลักร้อย คุณภาพหลักพันเด้อ เนี่ย 690 อย่างนี้เลย หนึ่งกล่องใหญ่ๆ แบบนี้เลย มีสี่กระปุกค่ะ ขนาด 7 ml มั้ง 7 กรัมมั้ง 7 กรัมนะคะ ผู้ใดใส่หน่อย โอ้ sorry อย่าแลนลงแม่ละเนาะ นี่นะคะ ถ้าใครนะคะ ที่ใบหน้าเล็กๆหน่อยนะ เกือบ 2 เดือนหรือ 2 เดือนได้นะคะ แต่นี่พี่ใช้ไปเดือนละ เอ้ย ชุดละ 1 เดือน 1 เดือนนะคะทุกคน ใครที่แบบว่าเร่งขาวหน่อยก็ปาดเข้าไปเยอะๆค่ะ เช้าหนึ่งนะคะ เช้าหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เซตเช้านะคะ จะเป็นครีมไข่มุกแล้วก็กันแดดนะคะ ของลาโมน่าของเรานะจ๊ะทุกคน ผู้ใดเข้ามาแล้วทักทายได้ถามได้นะจ๊ะ ถามได้นะ ใครที่แบบว่าผิวติดสารนะ ผิวติดสารสเตียรอยด์นะคะ ทำยังไง สิวเป็นอันนี้ สวัสดีค่ะพี่มิลา สวัสดีค่ะ มาใช้ตัวนี้เนาะ สิวอักเสบ ตัวนี้เป็นครีมไข่มุกแท้นะคะ อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวนะ ปกติทาหน้าเขาก็ให้เกลี่ยขึ้นนั่นแหละ เกลี่ยขึ้นนั่นสิละพี่น้องนะคะ ไปตามแนวรูปหน้านะ อย่าดึงลงนะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องน้ำ น้องน้ำ ตอนนี้น้องน้ำไปขายทุเรียนแล้วใช่ไหม ทุเรียนหน้านี้เยอะไหม ขอให้เฮงๆรวยๆจ้า ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณนะคะ คิดถึง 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 ตอนนี้ย้ายมาอยู่ไกลแล้วน้องน้ำ เมื่อไหร่จะได้ไปพัทยาก็ไม่รู้นะ นี่ เห็นไหมใครอยากเป็นสาวเกาหลีหน้าเงาฉ่ำวาวนะคะ ใส่เลยใส่เลยค่ะ ขายแยกชิ้นก็มีนะคะอันนี้180แต่ถ้าขายทั้งชุดนะคะ690นะคะส่งฟรีสวัสดีจ้าสวัสดี love love จ้าน้องน้ำทานข้าวหรือยังปังปังจ้าเฮงปังปังเช่นกันค่ะน้องน้ำก็ beauty นะคะความงามนะคะทุกสภาพผิวคนเรามันใช้อะไรได้ไม่เหมือนกันเนาะบางคนถูกกับครีมโน้นครีมนี้เราใช้อันไหนถูกก็ใช้กับอันนั้นแต่บางทีถ้าเราใช้แบบเดิมๆหน้าเราจะนิ่งไม่ดีขึ้นไม่แย่ลงไม่ดีขึ้นถ้าเราอยากใสนะคะอยากใสอยากหน้าเด็กลองเปิดใจลองเปลี่ยนดูนะคะตัวนี้ขายดีขายดีทุกวันนะคะ แม่ทีมแพ็คแทบไม่ทันแล้วนะทุกคน ตัวแทน10 กว่าคนแม่ทีมนั่งแพ็คอยู่คนเดียว <laughs> เพราะว่าไม่สะดวกในเรื่องการจัดส่งเราก็ใช้แม่ทีมเลยแม่ทีมใจดีนะคะแม่ทีมใจดีหลายๆทีมหลายๆที่นะคะเขาก็จะไม่ส่งให้นะเขาจะบอกว่าเปิดบิลไปเองส่งเองจะได้กำไรเยอะๆแต่ว่าแม่ทีมของเรานะคะเขาช่วยทุกอย่างเลยคือเราไม่สะดวกเรื่องขนส่งนะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ขับรถก็ไม่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เห็น <laughs> เห็นไหม กันแดดเนี่ยเกลี่ยเข้าไป ยังเลยออกกำลังกายอยู่โหน้องน้ำพี่ฝากพุงไปออกกำลังกายด้วย เนี่ยเมื่อวานโดนฝนเนี่ยเสียงไปแล้วครับจะเป็นหวัดไปแล้วครับ ฝนตกวันเดียวอากาศเปลี่ยนแปลง ตอนแรกก็ร้อนร้อนแล้วมาเจอฝน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายเราก็กินยาเดี๋ยวก็หายกินพาราแค่นั้นแหละพี่อะ เห็นไหม เกลี่ยแป๊บเดียว แค่นี้นะคะทาแบบนี้ทุกวันนะคะใบหน้าเราก็สวยใสเผยหน้าสดได้แล้วปกติจะชอบโปะแป้งพับนะคะโบกเหมือนปูนเลยโบกเยอะๆทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยโบกแล้วแหละไม่เคยทา ขี้รำคาญอ่ะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบอ่ะ ทาแป้งพับแล้วเวลาเราร้อนแล้วเราเผลอเช็ดหน้ามันก็ไปตามทิชชู่ใช่ไหม ใครที่อยากแบบว่าใช้หน้าสดแป้งฝุ่นพี่ยังไม่ใช้เลย ทาแค่เนี้ยเอาแบบนี้เลยสดๆแบบเนี้ย ก็ใส่แอปอยู่นะคะถ้าไม่สวยจริงนะคะถ้าหน้าไม่ใสจริงใช้แอปมันก็จะเห็นนะคะจะเห็นริ้วรอยเยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับเซตเช้านะคะทาแค่นี้ค่ะ3ตัวนี้แล้วก็มีสบู่ ล้างหน้าด้วยสบู่แต่ถ้าใครไม่ชอบสบู่ก็ใช้โฟมหรืออะไรที่เป็นของเราอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะเปิดใจนะคะทดลองครีมใหม่นะคะเราต้องพักหน้าไว้1สัปดาห์นะคะอย่างน้อย1สัปดาห์หรือ 3-4 วันนะคะคือไม่ใช้อะไรเลยนะคะ เพื่อที่เราจะปล่อยใบหน้าของเราให้ว่างจะได้ใช้กับครีมตัวใหม่เนาะ ใครมาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันได้นะ เซตกลางคืนนะคะ เซตกลางคืนก็จะมีเป็นครีมแตงกวา กับขมิ้นค่ะ อันนี้ช่วยในเรื่องของสิวและก็ฝ้านะคะ ใครมีฝ้าหนาๆก็จัดไปค่ะ ตอนแรกฝ้าจะเยอะมาก ตอนนี้เริ่มจางแล้วนะคะ จางลงเรื่อยๆ เพิ่ง2เซต แม่ทีมเขายังใช้ไป20กว่าชุดเลย คนที่เป็นหน้าแบบ หน้าพังมากๆอ่ะ ถ้าเราเปิดใจเราใจเย็นนะคะ ใจเย็นใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็สวยเองนะคะทำได้นะ ราคาไม่แพง ราคาจับต้องได้ และคนที่ใช้ หลงรักทุกคน ติดใจทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชายนะคะ ใบหน้านะคะ เจออะไรมาเยอะๆนะคะ เจอสารมาเยอะๆ พอมาเจอตัวนี้นะคะ เจอลาโมน่าของเรานะคะ หลงรักทุกคนเลย ใครที่อยู่ในพื้นที่นะคะ นนทบุรีเนาะ จะนัดรับก็ได้นะคะ หรือไม่ก็สะดวกแบบว่าให้ส่งให้แบบนี้นะคะ inbox มาได้นะคะ ใครที่มีปัญหาสิวเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมนนะคะ เป็นสิวอักเสบอะแบบว่าเยินมากหน้าเยินพังแค่ไหนก็เอาอยู่ และคนที่เป็นฝ้า มีนะคะ มีอะไรนะรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะ มีรีวิวเยอะแยะมากมายที่เขาใช้เองนะคะ ฝ้าหนามากๆ ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ จะค่อยๆจางลง มันจะไม่แบบว่าโหขาวในทันที อันนั้นมันคือใส่สารของเรานะคะ ปลอดสารนะทุกคน ไม่มีสารอันตรายต่อผิวหน้านะคะ ใช้ได้นะคะ ผ่านการทดสอบแล้วเนาะ ผ่านการทดสอบแล้วก็จะมี เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ที่เขาทดลองครีมไปนะคะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืม inbox มาถามสอบถามกันได้นะคะ แม่ค้าใจดี ถามไว้ก่อนปรึกษาไว้ก่อนก็มีหลายๆคนนะคะ บางคนก็ปรึกษาไว้ก่อน คือสนใจที่แบบว่าให้แม่ค้าแบบนัดรับ แต่ว่าแม่ค้ายังไม่สะดวกตอนนี้ก็สะดวกแล้วนะคะ เอาสินค้ามาลงเป็นบางส่วนแล้วนะคะ แต่ถ้าส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใครที่ซื้อเยอะๆ ไม่ต้องห่วงว่าสินค้าของเราไม่มีนะคะ เราสั่งที่บริษัทได้ เราสั่งที่แม่ทีมเราได้นะคะ ชอบใครรักใครนะคะ หลงจริตถูกใจใครก็อุดหนุนคนนั้นได้เลยนะคะ ทีมงานของเราน่ารักกันทุกคนนะคะ ช่วยกันผลักดันกันนะคะ การที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ การที่เราทำสิ่งใดนะคะ ให้เรารักและมีความสุขกับมัน ลงมือทำในทุกๆวัน ลงมือทำใน อะไรนะ ด้วยความสนุกมีความสุขไม่ฝืนค่ะ ทำนิดๆหน่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำสม่ำเสมอซ้ำๆ รับรองนะคะ ผลลัพธ์จะมาเองนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับใครที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณสำหรับกดหัวใจรัวๆนะคะ มาทีหลังก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กดใจให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ มาไม่นานนะคะ มาแป๊บๆมาวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ